ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เมื่อเร็วๆนี้
ที่เรื่องนี้
SAIC Motor CP จำกัดคุณผู้ชม
ฮะ
แล้วก็บริษัท MG Sales นะครับประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ผู้ผลิตและก็จำหน่ายรถยนต์ MG ถอยมาหรือยัง MG อ่ะแจ็ค
MG นี่ต้องบอกว่า
ไปถอยมาเลยนะ
ต้องน่าลองมากครับผม
เพราะอะไร
เพราะว่ามันสวยนะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญคือผมได้เคยไปดูงานเขาด้วย
นะ
อืม
แบรนด์นี้นำเข้าจากอังกฤษแน่นอนนะครับเริ่มโครงการโรงงานแห่งใหม่ของบริษัทแล้วครับคุณผู้ชม
ครับ
ได้รับเกียรติจากคุณธนากรเสรีบุรีดูในภาพนะฮะประธานกรรมการบริหารบริษัท
ครับ
SAIT Motor CP จำกัด พร้อมด้วยมิสเตอร์เฉินหงประธานกรรมการบริหารเซี่ยงไฮ้ Automotive Industry นะครับ Corporation หรือว่า SAIC เนี่ยและดร.อัศกานะครับศรีบุญเรืองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และมีตัวแทนจากภาครัฐและเอกชนมาร่วมงานด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่เปิดงานที่ยิ่งใหญ่อลังการเท่านั้นเพราะอะไรฮะโรงงานมันยังไง
ใช่ค่ะ เพราะว่าโรงงานผลิตรถยนต์แห่งใหม่นี้นะคะ ถูกก่อสร้างบนที่ดินจำนวน 437.5 ไร่นะคะ ในนิคมอุตสาหกรรมเหมราชอีสเทิร์นซีบอร์ด
ครับ
2 จังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็จะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์รุ่นต่างๆ ภายใต้แบรนด์ MG ผลิตและจำหน่ายภายในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ส่งออกไปยังทั่วโลก ถือเป็นธุรกิจสำคัญของ MG ในประเทศไทยนะคะ ที่ดำเนินธุรกิจรถยนต์ในประเทศไทยอย่างจริงจัง มุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จและก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของเมืองไทยค่ะ
ครับผมนี่นะฮะ
เจ๋งจริง
MG ต้องถอยมาสักนิดหนึ่ง
ใช่
แบรนด์นี้เพื่อนขับเยอะเพื่อน
ฮะ
ค่ะ
ขับเยอะเพื่อนขับเยอะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย